วันนี้ป้าแมงพาท่านผู้ชมมาเก็บผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งนายอดงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูดิ งามๆทั้งนั้นเลยยอดอ่อนๆนะคะ ดูดิ กำลังงามเลื้อยลงไปในนาข้าว งามมากเลยดู <laughs> ยอดผักบุ้ง ดูเรามาเก็บกันค่ะ ดูดิยอดผักบุ้ง งามๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวป้าแมงต้อง เก็บขออนุญาตเก็บผักบุ้งก่อนค่ะ เดี๋ยวเก็บไปถ่ายไปมันไม่ได้ เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำ ป้าแมง ขออนุญาตเก็บผักบุ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าป้าแมงจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ ดูสิเยอะมากเลยนะคะ ยอดผักบุ้งงามๆทั้งนั้นเลยเลื้อยลงน้ำนะคะ ที่นาข้าวป้าแมงค่ะ ผักบุ้งที่ป้าแมงเก็บได้นะคะตะกี้นะคะ ที่อยู่ในน้ำนะคะ ที่อยู่ข้างคันนานะคะ ในนาปรังของป้าแมงนะคะ ป้าแมงเก็บยังไม่หมดหรอก เหนื่อยด้วยนะคะ ต้องก้มลงเก็บแล้วก็ไอ้ที่อยู่เลื้อยลงในน้ำงามๆป้าแมงก็ไม่ได้เก็บนะคะ เนื่องจากป้าแมงไม่ได้เอารองเท้าบูทนะคะไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะคะ เราไม่ได้ตั้งใจมาเก็บผักบุ้ง พอดีเดินเลาะนานะคะเลาะไปเลาะมาเห็นนะคะ เห็นยอดผักบุ้งอยู่ที่นาของตัวเองนะคะ อยู่ตรง มุมนั้นนะคะ มุมตรงนั้น มุมตรงโน้นนะคะ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ปรับลายมีอยู่แถวนี้นะคะป้าแมงก็ไม่เก็บนะคะ <laughs> เนื่องจากไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะคะ โอเคค่ะ ก็ป้าแมงก็ได้เยอะอยู่นะคะ ได้เยอะอยู่นะคะ แต่แบ่งลูกชาย ไปกินบ้านไปพัดใส่ปลากระป๋องกันนะคะ คนละครึ่งค่ะ แมงขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ